กองทัพแทรคเตอร์ สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาไปส่งมอบรถเกี่ยวข้าว fmworld หนึ่งร้อยสิบ แรง ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ของทางบริษัทเราครับ ก็คือรุ่นลุ่ยหลง หนึ่งร้อยสิบ แรง ความหมายของลุ่ยหลงครับ คือสิริมงคลและรุ่งเรืองครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเลยนะครับ รถเกี่ยว fmworld หนึ่งร้อยสิบ แรงลุ่ยหลงกันนะครับ ว่าสเปคเป็นยังไงบ้าง สเปคคร่าวๆนะครับ ก็คืออันดับแรกเลยครับ ปากเกี่ยว ปากเกี่ยวของลุ่ยหลงนะครับ จะทำมาที่ขนาดสองเมตรห้าสิบหกเซนครับ แล้วก็น้ำหนักตัวรถครับจะอยู่ที่ สี่ ตันครับ แล้วก็สเปคเพิ่มก็คือมีตัวคายข้าวครับ แล้วก็ขนาดของ track นะครับ track จากซ้ายไปขวาจะอยู่ที่เมตรแปดสิบครับ ความความกว้างของ track แต่ละข้างจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซนครับ ความยาวของ track จะอยู่ที่สองเมตรสามสิบครับ ความสูงพื้นดินจะถึงใต้ท้องรถจะอยู่ที่ ห้าสิบสอง เซนครับ เครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail สี่สูบครับ ความจุของถังน้ำมันอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ลิตรครับ เกียร์จะเป็นกล่องเกียร์ หนึ่งร้อยสิบ ครับ เกียร์ของเราจะมีอยู่ สาม ระดับครับ ก็มีเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามครับ ทีนี้เราจะมาดูการยกหัวเกี่ยวนะครับ การยกหัวเกี่ยวของเราจะเป็นระบบไฮดรอลิกครับ ใช้กระบอกปั๊มคู่ครับ การยกหัวเกี่ยวของเราจะเป็นกระบอกยกคู่ครับ ทีนี้เรามาดูตู้นวดครับ ตู้นวดของเรารุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นรุ่นแบบอ่าเป็นตู้เดี่ยวแล้วก็เป็นตู้ยาวครับ อุ้มข้าวจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ตันครับ อ่าครับ เดี๋ยวดูช่วงล่างกัน ช่วงล่างก็จะมี roller สกี ล้อนำ ความสูงจากพื้นถึงตัวรถจะอยู่ที่ ห้าสิบสอง เซนนะครับ ความยาวของ track จะอยู่ที่ สองเมตรสามสิบ เซนครับ ความ ความกว้างของ track มาจากซ้ายมาขวาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนครับ ความกว้างของ track ตรงนี้จะอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซนครับ เดี๋ยวเรามาดูตู้นวดกันครับ ตรงนี้เป็นสายพานของตู้นวด
สายพานนี่เป็นแบบพิเศษนะครับ สายพานบ้านเราได้ไหมนี่
นี่ครับ ตู้นวดครับ ตู้นวดของเราจะเป็นแบบตะแกรงสองชั้นครับ ตัวนี้จะเป็นคัทเอาท์ตัดไฟครับ แล้วก็แบตเตอรี่จะวางไว้อยู่ตรงนี้ครับ
นาน
ตัวนี้จะเป็นตัวคายข้าวครับ เวลาข้าวติดคอก็จะมีระบบคายครับ ก็คือโยกตรงนี้ครับ
พ่ออยู่ไหน
ด้านหลังของเราจะเป็นตรงนี้จะเป็นถังน้ำมันนะครับ ถังน้ำมันของเราจะจุได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ ลิตรครับ ส่วนข้างถังน้ำมันเราจะเป็นตัวปล่อยข้าวครับ ตัวปล่อยข้าวของเราเนี่ยจะหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาครับ
บทบทกัน
ข้างถังน้ำมันจะเป็นตัวปล่อยฟางข้าวครับ อ่ะครับ เดี๋ยวเรามาดู อ่าตรงนี้จะเป็นหม้อน้ำครับ หม้อน้ำของเราเนี่ยจะมีขนาดใหญ่ขึ้นกว่าจากรุ่นเดิมครับ ก็คือเพื่อระบายความร้อนได้ได้ดีขึ้นครับ ครับ เดี๋ยวเรามาดูช่วงล่างกันนะครับ ช่วงล่างของ เอฟ เอ็ม เนี่ยก็คือจะเป็นมีช่วงล่างที่ใหญ่ขึ้นแข็งแรงขึ้นครับ ช่วงล่างก็จะมี roller สกี ล้อนำอ่าแต่ตรงนี้รุ่นใหม่เราจะมีตรงเสริมแผ่นเหล็กแล้วนะครับ ก็คือจะมีแผ่นเหล็กตรงนี้เสริมเพื่อกัน อ่าพวกดินพวกโคลนกระเด็นเข้าปั๊มครับ ก็คือจะ save save ปั๊มขึ้นครับ ง่ายต่อการดูแลขึ้นครับ อ่ามาดูระบบหน้าจอกันครับ หน้าจอของเราก็จะมีกล้องถอยหลังครับ อ่าแล้วก็จะมีดู รอบน้ำมันน้ำมันเครื่องแบตเตอรี่ น้ำมัน ความร้อน แล้วก็รอบเครื่องครับ อ่าตรงนี้ก็คือ เอฟ หนึ่ง ถึง เอฟ เจ็ด เนี่ยก็คือตั้งค่าครับ เป็นการตั้งค่าของเครื่องครับ แล้วก็มีกล้องมองหลังครับ ระบบภายในของรถเกี่ยวนะครับ ก็คือจะมีเกียร์ทั้งหมดสาม สามเกียร์ครับ ก็คือ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สาม แล้วก็ เดินหน้าถอยหลัง แล้วก็ตัวปล่อยข้าวครับ ก็คือจะมี ที่ปล่อยข้าว ตัวหมุนตู้นวด ตัวหมุนหัวเกี่ยว แล้วก็ จอยสำหรับเดินซ้ายเดินขวาครับ แล้วก็จอยสำหรับหมุนตัวปล่อยข้าวครับ แล้วก็มีคันโยกด้านหลังเพื่อปล่อยข้าวครับ รุ่นใหม่ถือว่าห้องโดยสารทำมาจะกว้างเลยครับ แล้วก็ ถือว่านั่งสบายครับ แล้วก็กระทัดรัดตรงที่ว่าการมองมองซ้ายมองขวาถือว่าเห็นชัดครับ แล้วก็มีหน้าต่างสำหรับเปิดด้านข้างด้วยครับ เดี๋ยวพาพี่ลูกค้าลองลองรถครับ เดินหน้าถอยหลังดู แต่ว่าวันนี้ไม่ได้เกี่ยวจริงนะครับ พอดีมาส่งก่อนเวลาเกี่ยว ด้านหลังตรง เลยถังน้ำมันก็จะเป็นกองโซล่าครับ อุ้มข้าวจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ตันครับ ปากเกี่ยวจะอยู่ที่ สองเมตรห้าสิบหก ครับ ความกว้างของแท็กจากซ้ายมาขวาจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนครับ ความยาวของแท็กจะอยู่ที่ สองเมตรสามสิบ ครับ ความกว้างของแท็กเฉพาะด้านจะอยู่ที่ ห้าสิบห้า เซนครับ ความสูงจากพื้นถึงใต้ท้องรถนะครับ จะอยู่ที่ ห้าสิบสอง เซนครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีในประเทศจีนนะครับ แล้วก็ส่งไปอินเดียก็เยอะครับ เดี๋ยวตอนนี้กำลังพาพี่ลูกค้า มาเก็บรถครับ กำลังเข้าลงรถ ครับ ตอนนี้พี่ลูกค้ากำลังขึ้นไปดู กองอากาศครับ อ่า
ว่าเจ้าของ
ตอนนี้เรามาดู อ่า
แต่มันมีปัญหาอะไรนะ
ถังเก็บข้าวกันครับ นี่เป็นถังเก็บข้าวภายในของ ตัวหนึ่งร้อยสิบครับเป็นรุ่นใหม่ของเรา
อ่า
ถือว่าสวยเลยนะครับ
ผมเปิด
ข้างในดูสวยเลย ถังเก็บข้าวของเราจะจุได้อยู่ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ตันครับตู้นวดน่ะถ้าเกิดเป็นรุ่นเดิมจะเป็นตู้คู่ครับแบบขวางแต่ทีเนี้ยรุ่นใหม่ครับก็คือหนึ่งร้อยสิบเนี่ยจะเป็นตู้ยาวแล้วเป็นตู้เดี่ยวครับ ตู้เก็บข้าวเนี่ยของเราก็คือรุ่นใหม่เนี่ยจะเก็บได้เยอะขึ้นครับเพราะว่า รุ่นใหม่เนี่ยจะเก็บได้อยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดห้า ตันครับแต่ว่าถ้าเกิดรุ่นเดิมเนี่ยจะอยู่ได้แค่ประมาณหนึ่งตันครับห้องโดยสารเนี่ยหน้าจอมอนิเตอร์ครับก็คือรุ่นใหม่จะทำใหญ่ขึ้นระบบเกียร์ก็คือการบังการบังคับก็มีหนึ่ง สอง สามเหมือนเดิมครับเดินหน้าถอยหลังตัวตู้นวดตัวหมุนหัวเกี่ยวก็อยู่ตำแหน่งเหมือนเดิมอยู่ครับ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจ รถเกี่ยวข้าว fmworld หนึ่งร้อยสิบแรงติดต่อที่เราได้นะครับกองทัพแทรคเตอร์ครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม สาม เก้า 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 สาม ห้า ขอบคุณครับ
Fmworld.